ติดบ่วงนายพราน ภิกษุทั้งหลาย กามคุณเหล่านี้มีห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ รูปที่เห็นด้วยตา เสียงที่ฟังด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น และโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งไว้ซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ภิกษุทั้งหลาย กามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง ติดอกติดใจ สยบอยู่ เมาหมกอยู่ในกามคุณห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ก็ไม่มองเห็นส่วนที่เป็นโทษ ไม่เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ ทำการบริโภคกามคุณทั้งห้านั้นอยู่ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้น อันคนทั้งหลายพึงเข้าใจเถิดว่า เป็นผู้ถึงความพินาศย่อยยับ แล้วแต่มารผู้ใจบาปต้องการจะทำตามอำเภอใจอย่างใด ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบได้ดังเนื้อป่าที่ติดบ่วง นอนจมอยู่ในกองบ่วง ในลักษณะที่ใครๆพึงเข้าใจได้ว่า มันจะถึงซึ่งความพินาศย่อยยับ ต้องทำตามประสงค์ของพรานทุกประการ เมื่อในพรานมาถึงเข้า มันจะหนีไปไหนไม่พ้นเลย ดังนี้ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน พวกเขาพากันติดอกติดใจ สยบอยู่ เมาหมกอยู่ในกามคุณห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ก็ไม่มองเห็นส่วนที่เป็นโทษ ไม่เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ ทำการบริโภคกามคุณทั้งห้านั้นอยู่ เป็นผู้ที่คนทั้งหลายพึงเข้าใจเถิดว่า จะถึงความพินาศย่อยยับ แล้วแต่มารผู้ใจบาปต้องการจะทำตามอำเภอใจอย่างใด ดังนี้ ผู้ถูกล่าม ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตรูปใดจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม ยังตัดเครื่องล่ามทางใจห้าอย่างให้ขาดออกไปไม่ได้แล้ว คืนวันของบรรพชิตรูปนั้น ย่อมผ่านไปโดยหวังได้แต่ความเสื่อมในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างเดียว หาความเจริญมิได้ เครื่องล่ามทางใจห้าอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ยังเป็นผู้มีความกำหนัดในกามทั้งหลาย ยังมีความพอใจ มีความรัก มีความกระหาย มีความเร่าร้อน มีความทะยานอยากในกามทั้งหลาย ภิกษุใดเป็นดังกล่าวนี้ จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไป เพื่อความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส เพื่อความเพียรทำให้เนืองเนือง เพื่อความเพียรอันติดต่อกัน และเพื่อความเพียรอันเป็นหลักมั่นคง จิตของผู้ใดไม่น้อมไปในความเพียรดังกล่าวนี้ นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่หนึ่งซึ่งเธอยังตัดให้ขาดออกไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งภิกษุยังเป็นผู้มีความกำหนัดในกาย ละถึง นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่สองซึ่งเธอยังตัดให้ขาดออกไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งภิกษุยังเป็นผู้มีความกำหนัดในรูป นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่สามซึ่งเธอยังตัดให้ขาดออกไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งภิกษุได้ฉันอาหารเต็มท้องตามประสงค์แล้วก็มัวหาความสุขในการหลับหาความสุขในการเอนกายเล่นหาความสุขในการนอนซบเซาไม่อยากลุกขึ้น นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่สี่ซึ่งเธอยังตัดให้ขาดออกไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งภิกษุประพฤติพรหมจรรย์โดยตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นเทวดาพวกใดพวกหนึ่งว่า เราจักเป็นเทวดาผู้มีศักดาใหญ่หรือเป็นเทวดาผู้มีศักดาน้อยชนิดใดชนิดหนึ่งด้วยศีลนี้ด้วยวัดนี้ด้วยตบะนี้หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ดังนี้ ภิกษุใดเป็นดังกล่าวนี้จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสเพื่อความเพียรทำให้เนืองเนืองเพื่อความเพียรอันติดต่อกันและเพื่อความเพียรอันเป็นหลักมั่นคง จิตของผู้ใดไม่น้อมไปในความเพียรดังกล่าวนี้ นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่ห้าซึ่งเธอยังตัดให้ขาดออกไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายบรรพชิตรูปใดจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม ยังตัดเครื่องล่ามทางใจห้าอย่างเหล่านี้ให้ขาดออกไม่ได้แล้ว คืนวันของบรรพชิตรูปนั้นย่อมผ่านไปโดยหวังได้แต่ความเสื่อมในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างเดียวหาความเจริญมิได้ เช่นเดียวกับคืนวันแห่งดวงจันทร์เวลาข้างแรม ดวงจันทร์นั้นโดยสีก็ไม่แจ่มกระจ่างโดยวงกลดก็เล็กแคบเข้าโดยรัศมีก็เสื่อมลงโดยขนาดก็หดเล็กลงฉันใดก็ฉันนั้นแล หมองูตายเพราะงู ภิกษุทั้งหลายไม้พันใหญ่ซึ่งมีเม็ดเล็กๆแต่อาเติบโตมีลำต้นสูงใหญ่มีธรรมดาชอบงอกขึ้นคลุมต้นไม้ทั้งหลายนั้นมีอยู่ บรรดาต้นไม้ที่ถูกมันงอกขึ้นคลุมแล้วย่อมหักเล็กหักใหญ่ย่อมผุพังไปกระทั่งสูญสิ้นไปเลย ต้นไม้เช่นว่านี้คือต้นอะไรบ้างเล่า ภิกษุทั้งหลายต้นไม้เช่นว่านี้คือต้นโพต้นไทรต้นมิลักขุต้นอุทุมพรต้นกัจจกะและต้นกปิทนะ นี้แหละคือไม้พันใหญ่ซึ่งมีเม็ดเล็กๆแต่อาจเติบโตมีลำต้นสูงใหญ่ มีธรรมดาชอบงอกขึ้นคลุมต้นไม้ทั้งหลาย ทำบรรดาต้นไม้ที่ถูกมันงอกขึ้นคลุมแล้วให้หักเล็กหักใหญ่ให้ผุพังกระทั่งสูญสิ้นไปเลย ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นที่กุลบุตรบางคนในโลกนี้ละกามทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วออกจากเรือนบวชเป็นคนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน นักบวชผู้นั้นกลับเป็นคนที่ต้องเสียหายย่อยยับหล่นจากพรหมจรรย์ด้วยกามทั้งหลายชนิดเดิมอีกนั่นเองหรือด้วยกามที่เลวร้ายยิ่งไปกว่าเดิมที่ตนกลับสะสมมันขึ้นเพราะความไม่รู้เท่าถึงกามของตน อมิตตภิกขุ ภิกษุทั้งหลายมิตรที่เป็นภิกษุที่ประกอบด้วยลักษณะห้าอย่างเหล่านี้เป็นคนที่ใครๆไม่ควรคบ ห้าอย่างอะไรกันเล่าห้าอย่างคือ 1. ภิกษุนั้นชอบใช้ผู้อื่นให้ทำงาน 2. ภิกษุนั้นชอบก่ออธิกรณ์ 3. ภิกษุนั้นทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อเหล่าพระเถระชั้นครูบาอาจารย์ 4. ภิกษุนั้นชอบเที่ยวไกลๆและไม่มีจุดหมาย 5. ภิกษุนั้นไม่มีความสามารถในการแสดงในการชี้ชวนในการปลุกปลอบในการเร้าให้เกิดความบันเทิงด้วยธรรมิกถาตามเวลาอันสมควร ภิกษุทั้งหลายมิตรที่เป็นภิกษุที่ประกอบด้วยลักษณะห้าอย่างเหล่านี้แลเป็นคนที่ใครๆไม่ควรคบ เป็นโรคชอบเที่ยวเรื่อยเปื่อย ภิกษุทั้งหลายโทษห้าอย่างเหล่านี้เป็นโทษสำหรับคนชอบเที่ยวไกลๆและไม่มีจุดหมาย ห้าอย่างอะไรกันเล่าห้าอย่างคือ 1. เธอย่อมไม่บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ 2. เธอย่อมเสื่อมถอยจากสิ่งที่บรรลุแล้ว 3. ไม่เป็นผู้แตกฉานช่ำชองในบางสิ่งบางอย่างแม้ที่บรรลุแล้ว 4. เป็นแต่โรคที่ทำชีวิตให้ลำบาก 5. และเป็นคนไร้มิตร ภิกษุทั้งหลายโทษห้าอย่างเหล่านี้แลเป็นโทษสำหรับคนชอบเที่ยวไกลๆและไม่มีจุดหมาย หมวดที่ห้าจบ